ตั้งแต่จะเป็นสาววัยใกล้เลข 3 นะ ริ้วรอยมันถามหาเราทุกวันเลยผิวก็คือเริ่มเปลี่ยนมากดูแลยากขึ้น ไม่รู้ใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะคะ วันนี้ปอยเลยจะมาแนะนำตัวช่วยเรื่องผิวที่กินแล้วกินอยู่กินต่อ กินแล้วดูสุขภาพดีจากภายในนั่นก็คือคอลลาเจนตัวนี้ค่ะ ช่วงนี้ที่ปอยทานอยู่ก็คือนี่เลยนะคะ yoocollagen ค่ะ ฉีกทุกกฎการกินคอลลาเจนไปเลย เพราะเขาเป็นคอลลาเจนพรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ส่วนผสมใส่มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ ถึง 11 ชนิดเลย ใครกลัวแก่กังวลเรื่องริ้วรอย ฝ้ากระ ชอบ feel ผิวดูอิ่ม ดูฉ่ำฟู ก็แนะนำเลยค่ะ หาข้อมูลอยู่นานค่ะว่าจะกินอะไรดี พอได้ลองตัวนี้ก็รู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่าผิวใส ดูฉ่ำขึ้น จุดด่างดำก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ที่สำคัญเขามีวิตามินซีเพิ่มความกระจ่างใส ที่ชอบสุดเลยคือได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวค่ะ ใครจะชงกับอะไรก็ได้นะคะ กาแฟตอนเช้าน้ำเปล่าได้หมดเลย เพราะเขาไม่มีน้ำตาลค่ะ แค่วันละ 2 ช้อนผิวก็สวยแล้วราคาหลักร้อยคุณภาพหลักพัน ลองไปตามดูนะคะ work จริง แค่วันละ 1 แก้วแค่นี้ก็คือ refresh ขึ้นมากเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องผิวอีกต่อไปแล้วนะ